แม่เอาบัดเนี่ยกินเอาออกไส้หนีบีกินยายพรยื้อเอา อ่ะ กินบัดเนี่ยได้กินได้แล้ว
อืม
มาจ้ะมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งยับก็มาเบิ้งอันนี้ เอ้ย
<laughs>
ขอบคุณเด้อลูกหลานสุภาพร อายุมันขวัญยืนลำลำรวยๆเด้อละเบิงเด้อส่งป่าสมมาให้ตุกข่อยทอด พะโล้โปเป เป็นไงรสชาติ
แซ่บ
ติโอ้ยบ่ทันได้อื่นแล้วก็ว่าแซ่บแล้วเนาะ
เอาเข้าปากเลยเด้อล่ะ
<laughs> น่ะมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องอืม
กินไป
ยื้อเอายายพรบักอือมันบ่
มัน
บักอือนี่มาจาก
มันบ่แม่
จากอาจารย์ดับเบิลดีได้เอามาให้เนี่ย
มัน
เราปลูกหรือเราเอามาจากสายบุญ เอายกอีกกัน
ปลูก ปลูกอยู่แถวถนนคอนกรีตนั่นล่ะส่วนมาก
ตี <laughs> ปลูกอยู่แถวถนนคอนกรีตพะนะเอายกแล้วเอาแก้วตัวนี้กับแก้วมาจากสุภาพรเลยเนี่ยสุภาพรส่งมานำกันเนี่ย
เหนียว
เอาจ้ำจ้ำฮะ
เหนียวเต็ม
เหนียวติ
อันไหนมันมาน้ำบ่
อืม เอ้า
เอาอีกแล้ว <laughs> ไหนมันก็มาน้ำมวยสิปลูก
มาดุงถิ่มมาละ
ไม่ใช่ปลูก
ไม่ใช่บุญ
ไม่ใช่ปลูก
แม่นอีหยัง
ปลูก
แม่มันต้องกินกับพริกจังสี่เบิ่งเด้อ
โอ้ ยกินโลดมึงกินได้
อืมขอยสิเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อพิธีกิน วิธีกินข้าวอันกินอันนี้ วิธีกินส้มปลามันต้องจังสี่พี่น้องเนี่ย อืม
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 อันนี้เนาะโจทย์ทีเนี้ย
บ่น้องไม่น้อยแรงจักข่อยเฮ็ดไว้แต่แรงพี่น้อง
น้ำมัน
ฉันเบิดอยู่
ข่อยเฮ็ดบ่ง อื่นลองลองนะ ข้าวตัวยัดอยู่ในนี่ทางแซ่บเด้เนี่ยข้าวอืม จะดีบีบบักนาวใส่บ่เนี่ย พอดีเลยบ่ต้องใส่เลยบักนาว นี่คุยบักพริกจังสี่ใส่ ตรวจออกมาบัดเนี่ย นี่
อืม
ก้างเต้ ก้างหรือหยังเบิ่งดีๆเอามาเบิ่งไว้มาเบิ่งนี้
อ้าวอืม ถ้าคน
อืม
อืม นึกก้อนอยู่
เบิ่งหน่อย ผ้าก้างเถอะ
อืม
อืม
ก้างแม่มันน่ะ
ก้างใหญ่ว่าอาก้างปลานั่นล่ะ
ก้างน้อยเตะเอามา
เขาเลิกเหรอ
อย่าไปกินหม่องมันก้างหลายแหมกินหม่องมัน
กินท้องมันเจ้า
ท้องมันหม่อง บ่มีก้างไปกินหม่องหางแม่นบ่ กินหม่องมันเนื้อหลายๆปลาตะเพียนน่ะมันบ่ได้ก้างน้อยปานนั้นแหมกินหม่องก้างแง้มมันมั้งแม่นบ่
อืม
เป็นจั่งใดแม่ออกบ่
คุยให้บ่เจ้าเบิ่ง หืม
พ่อออก
บ้าเก
บ่ออกว่าท่านออก
ก้างแค่ เอาบ่ เป็นไร อืมด้วยไปเบิ้งได้เพิ่มไปเบิ้ง
ออกแล้ว
แน่ <laughs> ออกแล้วสิเอาน้ำมา
เอาน้ำลองเจ้าหน่อย
อืม
ออกเลยแมันบ่
น้ำนี้จะซื้อมาจากหันสิ อืม ยับเข้ามาวันเนี่ย กลางค่าคอ
บ้วนปากบ้วนบ้วนน้ำออกบ้วน
<laughs> กลางปัจเพียนค่าคอแล้วค่าน้อยเดียวหนึ่งดอกออกแล้วแม่นบ่
ว่ามันออก
เออออกแล้วก็กินน้ำลงไป
บ้วนออกกันบ้วนปากออก
อืมอืม ต้องระวังจังสี่ล่ะแล้วคอยกินแล้วเองแล้วว่าให้เบิ้งแล้วว่าให้นั่นให้เอามาบัดเนี่ย
เออ ว่าสิกินแซ่บๆว่าติแม่ <laughs> ห้ามข้ามยายพุ่นบ่มันกล้ากลาง
บ่บ่
แต่
อืม
เจ้าต้องกินหม่องกลางๆท้องมันได้แม่เจ้าจะไปกินหางมันหางมันกลางหลาย
ก็ต้องต้วยมองนี้ อืมออกแล้วเห็นไหม
อืมกลางแยมแม่นบ่
เอามาอวดพร้อม
อืม
สันได้เลย
มามามา
กินสัน
กินสันกับหม่องกลางมันเนาะ
อืม
เนี่ยคุณพี่
ไปกินหม่องท้องพุ่นน่ะ
อืมจะไปกินนี่ยังมองจะกินนี่
เออหม่องท้องพุ่นน่ะเนี่ยมันหลาย
เขาจ่อไว้ให้แล้วนะเนี่ย
ยับเข้าไป
เอ้ย
อืมเนี่ยพอมา
บอกว่าแม่นอัน
จะไปกินอัน
อืมอย่าไปกินหม่องสันมันท้องเออกลางมันอยู่หั่น
อืม
กินบ้อนเข่านี่สบาย
เนาะ
อืมก็มองคอไม่ต้องนัวต้องแซ่บต้องคอยสปินหายแล้ว
อืม
อืม อืม นั่นเนี่ยมองเนี่ย นี่มองนี่จะตุ้ยเลยบาด
พูดไปจับหัน
นั่น
อืมเจ้าเจ้าก็ตั้งเป็นดอกข่อยแต้งมองใดหายเจ้าบ่ค่อยเอา
อืม
อืมเนี่ยมองเนี่ยนี่อันนี้มันหนาวเนี่ย เนี่ยท้องมันน่ะอืมเนี่ย หั่น ตั้งเป็นด้วยคันแต้งไว้หายมองใดเป็นแน่งออกไปโลดว่าเอาดอก
พูดอะ เบิ่งเปียง
อืมคอยเบิ่ง
เบิ่งดีๆ
มันบ่มันว่ามีแก้ว
มันก็มีไปทั่วล่ะแต่ว่าต้องต้องเบิ่งดีๆ
กิน อืมขอบคุณหลายๆจากพี่น้อง <laughs> ฟังก็ก็คือเก่า ก้อนสิหาตัดได้ไหมยายกูได้ไปตัดมันยาวมันตัด